อนนี้สัตว์นรกเนี่ยขึ้นมาเกิดที่เมืองไทยเนี่ยเยอะมากเลยนะต่อไปเนี่ยบ้านเมืองเนี่ยจะเต็มไปได้วยความเร่าร้อนเนะพราะสัตว์นรกเนี่ยมันจะมาอยู่เยอะแล้วมันจะโตเติบโต,ตขึ้นมานะจะมีพลังมีอำนาจมีพระพวกเยอะแยะขึ้นมาบ้านเมืองยังไม่มีความสุขเพราะพื้นจิตของสัตว์นรกเนี่ยนะมันเต็มไปได้วยโทสะพวกเราคนไหนพื้นจิตเต็ไมไปด้วยโทสะยกมืออีกทีสิ พอจะรู้ก็ยังบ้านเก่าอยู่ที่ไหนถ้าเป็นพวกโลภมากแล้วพวกพวก g r ี e d พวกอะไรเงี้ยนะพวกนี้โลภมากเนี่ยล้วพวกหลงเนี่ยพวกเดรัจฉานพวกเดรัจฉานสังเกตไม้ไมาเงี้ยแมวนะเวลามันอยู่เฉยๆใจลอยเพลินๆไปเราอย่าเรียนแบบเขานะถึงเราเคยเป็นอย่างเขามาก่อนเราก็ต้องพัฒนานะ เนี่ยครูบาอาจารย์ท่านบอกนะว่าแต่เดิมอะคนมีบุญนะสมัยพุทธกาลเนี่ยคนมีบุญเนี่ยไปอยู่ที่อินเดียเยอะเลยแล้วพอพระพุทธเจ้าปรินิพานไปเนี่ยพระศาสนายังรุ่งเรืองอยู่อีกหลายร้อยปีนะรุ่งเรืองอยู่แล้วหลังจากนั้นมันเริ่มเสื่อมลงช่วงที่เสื่อมลงเนี่ยมีชาติทิฏฐิมีกําลังกล้าขึ้นพวกสัมมาทิฏฐินั่นหนีมาขางตะวันออกเนี่ยมาสุวรรณภูมิมาอะไรทั้งนี้ แล้วท่านก็บอกว่าช่วงหลังๆเนี่ยพวกที่มีบุญน้องก็หนีขึ้นข้างบนไปพวกที่บุญย่างน้อยก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่นะแล้วก็พวกสัตว์ข้างล่างสัตว์ในอวายก็ขึ้นมาเยอะบ้านเมืองมันถึงร้อนเลร้อนไหมร้อนเนาะมีหน้าต้องอยู่ห้องแอร์ <c oughs> นี่เราพยายามนะพยายามฝึกตัวเองเพื่อบ้านเมืองเนี่ยเราจะไม่ต้องอยู่อย่างนี้นะ ถ้าเราไม่ฝึกตัวเองเราก็ต้องอยู่คลุกคลีอยู่กับสัตว์ที่มาจากอบายนะครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าภาวนาขึ้นไปข้างบนซะนะไปปฏิบัติข้างบนในเทวโลกเนี่ยตอนนี้ผู้มีบุญอยู่ในเทวโลกเยอะนะพวกลูกศิษย์พระพุทธเจ้าตั้งหลายพระองค์ก็ยังอยู่ในที่น,น้น